สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ กลับเข้ามาสู่คอร์ส Facebook Marketing ในในวิดีโอ อี พี ที่ ยี่สิบห้า แล้วนะครับ ก็มาติดๆเลยจากวิดีโอที่แล้วนะครับ ก็มีเพื่อนๆหลายท่านนะครับ ทักมาหลังไมค์แล้วก็มาสอบถามผมว่า เฮ้ยคุณณัฐวุฒิ เดี๋ยวนี้ปลั๊กอินที่เราเคยแนะนำให้ใช้เนี่ยมันใช้ไม่ได้แล้วนะ อ่า เวลาจะดูคู่แข่งเนี่ย อย่างเมื่อก่อนก็จะมีพวกอะไร พวกปลั๊กอินอย่างเช่น AdFeed ใช่ไหม หรือมี Ad Library Helper ใช่ไหมครับ เดี๋ยวนี้เราจะดูคู่แข่งยังไง เราจะอยากรู้ว่าเขายิงด้วยกลุ่มเป้าหมายไหนเนี่ย เราไปก๊อปกลุ่มเป้าหมายเข้ามาได้ไหมนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแชร์เทคนิคง่ายๆนะครับ ที่เป็นเบสิกมากๆเลยสำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะครับ แล้วก็เริ่มอยากจะยิง ad แล้วก็ยังหาไอเดียไม่เจอ อยากจะดูคู่แข่งไม่รู้ว่าคู่แข่งเขาทำไปในแนวไหน เขาทำคอนเทนต์แบบไหน เซตกลุ่มเป้าหมายประมาณไหน ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วมาเริ่มกันในวิดีโอนี้ อี พี นี้เลยนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวขออนุญาตแชร์หน้าจอนะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับ อย่างแรกก็คือเปิดหน้า Google ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Facebook Ad Library นะครับ Facebook Ad Library นะครับ เพื่อนๆจะเจอเว็บไซต์นะครับ ที่ชื่อว่า Ad Library ขีด Facebook เนาะ ก็คลิกเข้ามาได้เลย อ่ะเดี๋ยวผมเปิดเป็นแท็บใหม่เลยเนาะ จริงๆ ไอ้ฟังก์ชันเนี้ยนะครับ ภาษาไทยเขาเรียกกันคลังโฆษณา ซึ่งก็มีอัปเดตเข้ามาในบ้านเราสักพักหนึ่งแล้ว แต่ผมก็เชื่อว่าคงจะมีมือใหม่หลายคนเนี่ยที่ไม่รู้ว่าเฮ้ย มันมีแบบนี้ด้วยเหรอวะ เดี๋ยวอธิบายก่อนนะครับ ประโยชน์ของคลังโฆษณาที่เราสามารถทำได้นะ ก็คือสมมตินะครับ ผมเนี่ยขายยาสีฟันนะ ผมพิมพ์ไปเลยยาสีฟัน มันก็จะขึ้นเพจที่เกี่ยวกับยาสีฟันขึ้นมา ข้อดีก็คือเราสามารถคลิกเข้าไปดูโฆษณาของเพจเพจนั้นได้ครับ เนี่ยเราคลิกตรงเมนูโฆษณาทั้งหมด มันก็จะขึ้นโฆษณาที่เพจเนี้ยยิงอยู่ทั้งหมดเลย อ้าวแล้วประโยชน์ของมันคืออะไรครับ ประโยชน์อย่างที่หนึ่งเลยคือเอาไว้ส่องคู่แข่งครับ ประโยชน์อย่างที่สองเลยคือสามารถที่จะหาไอเดียในการทำคอนเทนต์ได้ เราจะได้รู้ไงว่าเฮ้ยเพจเนี้ยคนกดไลค์เท่านี้ อ่าเพจเนี้ยคนกดไลค์ สองหมื่นห้าพัน เขายิง ad กี่ตัวครับ เห็นไหม อ่า เราก็จะพอรู้คร่าวๆนะ เนี่ยดูรายละเอียดโฆษณา ก็จะพอรู้คร่าวๆว่าเขาใช้คอนเทนต์ประมาณไหน ใช้รูปประมาณไหน ซึ่งก็อย่างที่บอกว่าข้อดีก็คือมันสามารถ search เป็น keyword ได้ อยู่ที่ว่าเราขายอะไร เช่นผมขายรถเนาะ สมมติผมเป็นเป็นเป็นเซลล์ขายรถแล้วกัน หรือเป็นคนขายรถมือสองแล้ว ผมพิมพ์คำว่ารถเลยครับ มันก็จะขึ้นเพจขึ้นมาเห็นไหม อ่าลองกดไปดูเพจนี้ครับ แล้วผมก็คลิกตรงเมนูโฆษณาทั้งหมด มันก็จะขึ้นโฆษณาที่เพจเนี้ยยิงอยู่ทั้งหมดเลยเห็นไหมครับ เนี่ยอันนี้เราก็จะพอดูเป็นไอเดียได้คร่าวๆนะครับคร่าวๆเลย แล้วก็ อันนี้เป็นเบสิกนะครับเมื่อเราได้ไอเดียมาแล้วเนี่ยคราวนี้เราก็จะได้มาทำคอนเทนต์ในแนวของเราได้ถูกต้องไง อันนี้คือวิธีการหา คอนเทนต์นะครับหาไอเดียอย่างง่ายๆนะครับลองมาใช้วิธีนี้ดูอย่างเมื่อก่อนเนี่ยผมจะแนะนำให้ใช้ Ad Feed เนาะหรือใช้ตัว Ad Library Helper ก็จะเป็นคล้ายๆแบบนี้เหมือนกันแต่ตอนนี้มาใช้ตรงๆที่คลังโฆษณาได้เลยนะครับ คราวนี้มาดูแบบแมนนวลมั่ง ก็จะมีอีกคำถามหนึ่งว่าแล้วถ้าเกิดเราอยากรู้กลุ่มเป้าหมายของเขาเนี่ย เราจะดูได้ยังไงครับไม่ยากเลยครับเปิด Facebook ขึ้นมาครับ อันนี้เป็นแบบแมนนวลนะ อยากรู้กลุ่มเป้าหมายไหนนะครับไม่ยากเลื่อนหาโฆษณาครับโดยเฉพาะถ้าเจอโฆษณาที่คล้ายกับโฆษณาหรือสินค้าของเราเนี่ยก็ให้คลิกตรงเมนูไข่ปลาตรงนี้แล้วดูว่าทำไมฉันถึงเห็นโฆษณานี้นะครับ จำเอาไว้อย่างหนึ่งนะครับกลุ่มเป้าหมายบน Facebook เนี่ยมันจะมีหลักๆอยู่ด้วยกันสามกลุ่มนะหนึ่งก็คือ Core Audience ก็คือพวก Interest ทั้งหลายสองก็คือ Custom Audience เวลาเราเคยไปเข้าเพจเขาเราเคยไปเข้าเว็บเขาอ่าเนี่ยอย่างแบบนี้มันคือ Custom Audience นะครับคนที่เคยโต้ตอบกับเอ่อ Facebook ของตนก็คือผมเคยเข้าไปที่เอ่อแฟนเพจนี้นั่นเองกับอีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่าลูกค้าที่คล้ายคลึงกันก็คือเป็น Look Alike ถ้าเกิดเราพอเข้าใจเกณฑ์สามเกณฑ์นี้ง่ายๆนะครับเราก็จะรู้เลยว่าคนที่เป็นคนยิง ad มาเนี่ยเขาเซตกลุ่มเป้าหมายประมาณไหน อ่ะเดี๋ยวผมลองดูอันนี้นะ too fit to firm ทำไมฉันถึงเห็นโฆษณานี้นะครับ อันนี้เขาก็จะเขียนเลยว่าเนี่ยต้องการเข้าถึงคนที่อายุเท่านี้แสดงว่าคนนี้ถ้าไม่มีอะไรเลยคือเขาไม่ได้ใส่ความสนใจ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเจอโฆษณาตัวไหนใส่ interest หรือความสนใจนะครับเราก๊อป interest เข้ามาเลยก็ได้นะ อ่าเดี๋ยวผมหาโฆษณาที่มี interest ก่อนอันนี้ เป็นอะไรครับ custom ก็คือผมเคยเข้าไปที่เว็บนี้นะครับ ผมก็เลยเห็น ad ของเขา อ่ะอันนี้ ad ตัวนี้นะครับเป็น interest ถ้าอยากรู้ว่า ad ตัวไหนเป็น interest นะครับมันจะเขียนแบบนี้เลยครับว่า Facebook คิดว่าสนใจเกี่ยวกับแบบเนี้ยช้อปปิ้งออนไลน์เครื่องสำอางแต่ที่เจ๋งไปกว่านั้นคือเราสามารถคลิกตรงนี้ได้ครับมันจะขึ้นหมดเลยว่าเพจเพจนี้ ใส่ interest อะไรบ้างถึงยิงมาเจอที่เราครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก๊อปได้เลย Copy ไปใช้ได้เลยครับถ้าโฆษณาตัวนั้นเป็นโฆษณาที่ขายสินค้าหรือบริการเกี่ยวกับเรานะครับหรือคล้ายคลึงกับเราแต่ก่อนจะก๊อปไปนะก็อย่าลืมดูยอดไลค์กับยอดคอมเมนต์เขาด้วยนะถ้าแบบยอดไลค์เยอะคอมเมนต์เยอะอ่ะแสดงว่าเขายิงโอเคไอแบบเนี้ยเรากดเข้ามาดูเลยว่าทำไมฉันถึงเห็นโฆษณานี้แล้วก็มาดู interest ของเขาได้เลยว่าเขาใส่ interest อะไรบ้างเขาเซตช่วงอายุประมาณไหนนะครับเซตอยู่ในประเทศอะไรจังหวัดอะไรนะครับแบบนี้เป็นต้นอันนี้คือวิธีการง่ายๆนะครับสำหรับใครก็แล้วแต่ที่เป็นมือใหม่ แล้วหนึ่งอยากจะหาไอเดียในการทำคอนเทนต์อยากจะดูคู่แข่งอยากจะดูว่าเขาใส่กลุ่มเป้าหมายประมาณไหนใส่ช่วงอายุประมาณไหนอ่ะนี่เลยครับวิธีการ อย่างง่ายๆไม่ต้องเสียเงิน ก่อนจากกันนะครับผมก็ขอฝากช่องทางการติดตามไว้นิดหนึ่งแล้วกันนะครับใครดูคลิปวิดีโอนี้แล้วถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยและที่ขาดไม่ได้เลยนะคือคอมเมนต์คำว่าขอบคุณขอบคุณขอบคุณนะครับให้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอฟรีๆแบบเนี้ยมาให้เพื่อนๆเนี่ยเรียนรู้กันอีกนะครับแล้วก็ถ้าคนไหนอยากเรียนแบบฟรีไม่ต้องเสียเงินนะครับมาที่ playlist ครับแล้วมาที่สอนลงโฆษณา Facebook Ad เนี่ยในปี สองพันยี่สิบ เนาะก็จะมีเป็น อี พี ไว้ให้เรียนหมดแล้วไม่ต้องไปเสียเงินเรียนสอนตั้งแต่กอไก่ยันฮอนกฮูกเลยโอเคไหมช่องทางที่สองนะครับก็จะเป็นในส่วนของ ไลน์ แอด แอด Nattawut แปดห้าสี่ นะครับแอดไลน์กันมาได้คนไหนอยาก follow อยากติดตามเวลาผมมีคอร์สฟรีเวลาผมแบบออกวิดีโอใหม่ผมก็จะ broadcast ไปให้ใน ไลน์ ก่อนเลยนะครับ ช่องทางที่สามนะครับก็จะเป็นในส่วนของ Fanpage เลยครับ Nattawut Puphet ขึ้นต้นด้วยภาษาไทย ต่อท้ายด้วยภาษาอังกฤษแบบนี้เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ตั้งค่าการติดตามเป็น See First นะครับก็คือให้เห็นโพสต์ก่อนด้วยนะครับเป็นรายการโปรดนั่นเองเวลามีไลฟ์สดเวลามีคอร์สเวลามีข่าวสารอะไรเนี่ยจะได้ไม่พลาดนะเพราะว่าผมก็คิดว่าหนึ่งแฟนเพจของผมเนี่ยก็จะเป็นแฟนเพจแนวให้ความรู้ให้กำลังใจนะครับแล้วก็ช่องทางสุดท้ายนะครับ Facebook ส่วนตัว Nattawut Puphet แบบนี้เฉยๆนะครับเหมือนเดิมเลยเข้ามาตั้งค่าติดดาวไว้ก่อนเลยนะครับคนไหนอยากมาตามไลฟ์สไตล์ส่วนตัวมาเอาข้อคิดแง่คิดนะครับมา add friend ก็ได้ถ้าเพื่อนไม่เต็มนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะแจ้งเตือนเลยคือผมไม่รับลงโฆษณาไม่รับดูแลแฟนเพจไม่รับสอนเป็นการส่วนตัวนะครับไม่รับอะไรเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องติดต่อมานะครับขอบคุณเพื่อนๆที่เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามครับ อี พี ยี่สิบห้าก็คงต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ